เด้อครับผมกินข้าวแลงครับ นะครับวันนี้ก็ได้ป่นปลาทูครับผม แซ่บๆอีกแล้วครับผม ผักก็หลายอย่างอยู่ครับนะครับมีทั้งสตอก็มีครับผม แล้วก็ไก่ทอดครับผม แกงสายบัวมื้อวานครับ ยังเหลืออยู่ มาเด้อครับผมแซ่บๆด้วยกันครับ มาเด้อครับผม ขอคำครับขอคำแซ่บหลายครับ ผักน้ำพริกปลาทู พริกปลาทูมันนี่แซ่บครับ น้ำพริกปลาทู อร่อยครับในบ้าน ครับ แกงสายบัว หวานครับเหลือ แบบทุกลอง แซ่บหลายครับผม มามาครับ